จังหวัดสุราษฎร์ธานีดินแดนที่คงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติไว้อย่างครบถ้วน และถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในประเทศไทยที่มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมาก หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดสุราษฎร์ธานีคงต้องเป็นที่นี่แน่นอน กับเขื่อนรัชประภา หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อที่ว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน กับวิวทิวทัศน์ที่หาที่ไหนไม่ได้ ถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาและชะง่อนผาหินปูน และที่เด็ดสุดๆของที่นี่ก็คงจะเป็นเขาสามเกลอที่ยังคงความสมบูรณ์ทางธรรมชาติไว้อย่างงดงาม ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด บ่อน้ำผุดใสสะอาด ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม ซึ่งก็มีลักษณะเป็นบ่อน้ำสีฟ้าอมเขียว และมีพื้นเป็นทรายตะกอนหินปูน จึงทำให้น้ำมีความใสวิ้ง ชวนให้รู้สึกอยากลงเล่นน้ำเป็นอย่างมาก สุราษฎร์ธานียังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย รอให้คุณได้มาสัมผัส เชื่อแน่ว่าหากคุณได้ลองมาสุราษฎร์ธานีสักครั้ง คุณจะต้องหลงเสน่ห์เมืองร้อยเกาะอัญมณีแห่งภาคใต้แห่งนี้แน่นอน